สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ ก็ห่างหายกันไปนับเดือนเลยทีเดียวครับ ก็คือไม่ได้อัดพอดแคสต์มานานมากต้องขออภัยจริงๆนะครับ คือลึกๆส่วนตัวก็ นึกไม่ออกครับว่าจะพูดอะไรบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเราพยายามโฟกัสหรือพยายามคิดหน่อยว่าจะคุยเรื่องอะไรเนี่ย มันก็มีเรื่องพูดครับ ในช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ก็เลยไม่ค่อยได้คุยอะไรให้ฟังมากมายนะครับ คือตอนนี้จะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือแนวธรรมะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยา ความสุขของชีวิต การคิดบวก แล้วก็ศาสตร์แห่งการผ่อนคลายต่างๆ คือเรารู้สึกว่าเราอ่านสิ่งเหล่านี้แล้วมันมีความสุขดีครับ ก็เลยได้ไอเดียว่า ในเรื่องของ safety เนี่ยจากประสบการณ์ผมเนี่ยหลายครั้งที่เกิดอุบัติเหตุก็มีส่วนเหมือนกันครับ เกิดจากเรื่องของการอ่อนเพลีย แล้วก็นำไปสู่ความผิดพลาดในการทำงานครับ อย่างที่เราเคยเห็นกันเป็นประจำเนี่ย เวลาที่ขับรถชนกัน ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการหลับในครับ หรือแม้กระทั่งขับรถด้วยความเร็ว ก็คือสืบไปสืบมาก็เพราะว่ารีบ ก็เพราะโมโห แต่สาเหตุที่รีบและโมโหเนี่ยเพราะร่างกายมันไม่ได้ผ่อนคลายครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาเลิกงาน แล้วก็มีคนขับรถ กวนประสาทเรารวมไปถึงเราเองก็อยากจะรีบกลับบ้าน รถมันติดเนี่ย ซึ่งทันทีที่เรามีอาการอ่อนเพลีย สิ่งเนี้ย มันจะช่วยกระตุ้นทำให้ ร่างกายเราเสียศูนย์ทำอะไรที่มันไม่ค่อยจะโอเคออกไปนะครับ จะลองสังเกตง่ายๆเลย เวลาตอนเย็นนะครับ เวลากลับมาถึงบ้านเนี่ย คือ ระบบประสาทอัตโนมัติมันจะทำงานทันทีครับ คือว่าบ้านคือที่พักผ่อนละ คืออาการที่เราเหมือนกับกระตือรือร้น แอคทีฟอยู่ตอนขับรถมาเนี่ย มันก็จะเริ่มที่จะคลาย เริ่มที่จะเพลีย เริ่มที่จะล้านะครับ รู้สึกเวียนศีรษะ หิวข้าวบ้าง และเวลาที่มีอะไรมากระทบ หรือทำให้เราไม่สบายใจเนี่ย แป๊บเดียวเนี่ย มันก็จะ ระเบิดออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของความอ่อนเพลียมันมีผลต่อเรื่องของความปลอดภัย และก็ความสุขในชีวิตอย่างมากเลยครับ มีโอกาสได้อ่านหนังสือเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝึกสมองให้มองความสุข ศาสตร์แห่งการหยุดพักสมองนะครับ แล้วก็หนังสือหลายๆเล่มเลยครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการคิดบวกทั่วๆไปเนี่ย ซึ่งพออ่านแล้วก็ได้ไอเดีย คล้ายๆกันนะครับ ก็คือย้อนกลับมาเรื่องของการโฟกัส เพราะว่าการที่สมองของเราล้าเนี่ย หลักๆมันมาจากการที่เราใช้สมองสเปะสปะครับ ใช้มากเกินไป หรือบางทีเขาเรียกว่าเป็นสภาวะ default ก็คือสภาวะที่มันตั้งค่าไว้อะ คือเวลาที่เรา นั่งเงียบๆเราลองสังเกตดูตัวเองนะครับบางครั้งเนี่ยสมองมันก็จะแวบในเรื่องที่เรา ไม่ได้ตั้งใจจะคิดมันแต่มันก็แวบขึ้นมาในหัวเราเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า default นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องใครก็ตามเนี่ย ที่มันแวบขึ้นมาเนี่ยเป็น default ก็คือว่าเราไม่ตั้งใจคิดแต่มันคิดขึ้นมาเองเนี่ยเขาว่ากันว่าไอ้ความคิด default ตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันกินไฟในสมองพอสมควรเลยครับก็อย่างที่เรารู้กันก็คือสมองเนี่ยมีน้ำหนักประมาณ 2% ของน้ำหนักตัวแต่ใช้พลังงานถึง 60% นะครับคือมันดึงกลูโคสไปเยอะมากเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเหนื่อยเราเพลียทั้งๆที่เราไม่ได้ออกแรงมากมายนักเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เรา ใช้สมองมากครับทำให้เกิดความล้าไม่ว่าจะเป็นการคิดในเรื่องของ default ที่พูดถึงหรือฟุ้งซ่านกังวลโกรธพวกนี้นะครับแต่ทำให้เราอ่อนเพลียและเหน็ดเหนื่อยง่ายตรงนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็นำไปสู่โรคร้ายต่างๆได้เช่นเดียวกันครับเมื่อเราใช้สมอง โดยที่มัน หนักเกินไปทำให้มันล้าครับ ก็มีคำถามว่าแล้วจะทำอย่างไรล่ะในการที่ทำให้สมองมันมีความสุขมีความผ่อนคลายก็ไม่ยากเลยครับถ้าเรามาดูที่สาเหตุมันล้าเพราะว่าเราใช้สมองเป็นไปตาม default ที่เรากำหนดมาเนี่ย ที่เมื่อสักครู่ผมพูดไป ก็คือพยายามอย่าให้มันเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับวิธีการที่เขาแนะนำก็คือว่าพยายามโฟกัสนะครับโฟกัสหมายความว่าพยายามทำสิ่งเดียวเนี่ย ให้มันเสร็จสิ้นโฟกัสสิ่งนั้นแล้วก็ตั้งเป้าหมายมันไว้ด้วย อย่างยกตัวอย่างเนี่ยเราจะล้างรถเราก็โฟกัสว่าเรากำลังจะล้างรถโดยเป้าหมายของเราคือล้างให้มันสะอาดนะพอล้างเสร็จปุ๊บเราก็จะเช็ดให้มันแห้งแห้งเสร็จก็ลงน้ำมันขัดเงาให้มันเงาเงาแล้วก็ทิ้งไว้สัก5นาทีเช็ดซ้ำอีกทีหนึ่งรถมันก็เงางามครับเนี่ยเราตั้งสิ่งเหล่านี้ไว้คือเป็นเป้าหมายพอมีเป้าหมายขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ไปยังเป้าหมายนั้นโดยที่เราไม่รู้สึกอ่อนเพลียหรือเหน็ดเหนื่อยมากเกินไปผิดกับการที่เราฟุ้งเราคิดไปเรื่อยเราทำสิ่งนี้อยู่แต่กลับคิดสิ่งอื่นเนี่ยมันคือเปลืองพลังงานสมองนะครับและที่น่ากลัวมากๆก็คือไอ้พวกสมาร์ทโฟนนี่นะครับ เขาบอกว่าในแต่ละปีเนี่ย ไม่น่าจะเรียกแต่ละปีแต่ละวันดีกว่า ประชากรโลกเนี่ยจะมีการ login นะครับเข้าไปในโซเชียลมีเดีย ประมาณ 2,500 ล้าน login นะครับต่อวันที่เข้าไป รวมไปถึงการส่ง message เนี่ยมากกว่า 6,000 ล้าน message ต่อวันนะครับ น่าจะต่อชั่วโมงขออภัย ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่ากลัวพอสมควรครับ แล้วในจำนวนหลายพันล้านเนี่ย เราก็น่าจะมีส่วนร่วมนะครับทั้งผมและก็ผู้ฟังทุกท่าน เราลองนึกดูนะครับถ้าเราไปติดตามไอ้พวกนี้มากๆเนี่ย สมองเราล้านะครับล้าจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วสมองเราเนี่ยมันไม่ได้แบบออกแบบมาให้ ตึ้งตึ้งตึ้งตามพวก notify ตลอดเวลานะครับสมองของเราออกแบบมาแบบเรียบง่ายแต่ปรากฏในโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีสิ่งนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะ และที่มากกว่านั้นเนี่ยไอ้พวกเนี่ยเวลาที่เราอยู่หน้าจอ มันทำให้สมองเราล้าครับก็เวลาที่เรา มองสายตาก็เก่งมือก็เก่งคอบ่าไหล่ไปหมดเลยครับรวมถึงความคิดแล้วก็แบบมันกระจัดกระจายมากเดี๋ยวตรงนั้นตึ้งตึ้งตึ้งทั้งวันเนี่ยซึ่งทำให้สมองเราล้าแล้วก็ความสุขในชีวิตมันลดน้อยลงหลายคนบอกว่าอยู่หน้าจอมือถือแล้วมีความสุขแต่จริงๆแล้วเราลองครับสักพักหนึ่งถือไปนานเราจะเริ่มรู้สึกเครียดซึ่งผมเองพักหลังผมก็ใช้ไม่ค่อยนานครับประมาณสัก ไม่เกิน15นาทีผมก็วางละเว้นแต่เวลาผมพิมพ์พวกข้อความหรือว่า จะโพสต์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบทความยาวๆอาจจะค่อนนานหน่อยแต่สุดท้ายผมรู้สึกผมไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่กับการถือโทรศัพท์มือถือ มันทำให้เรารู้สึกว่าเครียดเก่งนะครับก็เมื่อวานนี้ไปดูกีฬาสีลูกชายแล้วก็ลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านก็ออกไปตั้งแต่ เที่ยงอะครับจนถึง 5 โมงเย็นกว่าคือไม่มีสมาร์ทโฟนติดตัว รู้สึกว่า วันนี้เรามีอาการสดชื่นมากเลยครับไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วก็ไม่ค่อยฟุ้งอะไรสติดีทั้งวันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ย มันเป็นจริงเว้ยอย่างที่หนังสือบอกก็คือถ้าเรา ไม่ไปโฟกัสกับพวกไอ้หน้าจอพวกนี้มากๆเนี่ยสมองเรามีความสุขมากขึ้นครับแล้วมันก็จะมีความล้าน้อยลง ก็เลยกลับมานั่งคิดกับตัวเองว่าเนี่ยเวลาเราไปข้างนอกเรา เอามือถือไว้ที่บ้านดีกว่าไม่ต้องเอาไปนะครับ เรารู้สึกว่าเป็นอิสระ แต่ใจหนึ่งก็คือรู้สึกว่าถ้าไม่เอาไปเนี่ยจะโทรหาใครจะทำยังไงก็คิดว่าแป๊บก็ยืมโทรศัพท์คนอื่นโทรก็ได้นี่นะ แต่ตู้สาธารณะคงจะไม่มีแต่ยืมคนอื่นโทรมันก็คงจะลำบากนะครับ แต่ถ้าจะแบบว่า ตั้งใจเลยว่าเอามือถือมาแต่อาจจะเก็บไว้ในรถก็ได้เวลาไปทำธุระข้างนอกก็ไม่พกพาไป หรือบางทีอาจจะพกติดตัวไว้แต่ว่าก็ฝืนใจไม่หยิบมันขึ้นมาดูเนี่ยซึ่งไอ้กรณีสุดท้ายนี่ยากมากเลยนะไม่ฝืนใจหยิบขึ้นมาดูเพราะว่าเราก็มีงานที่ต้องติดต่อรวมไปถึง อาจจะต้องมีธุระ ใครบางคนโทรมาหาเราบ้างประมาณเนี้ย ก็เลยเมื่อคืนลองตัดสินใจเดี๋ยวไปลองดู Multi SIM ที่ AIS ดูแล้วก็ซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งถูกๆอาจจะเป็นพวกโนเกียครับตอนนี้ดูรุ่นไอ้2250อยู่ นะครับไอ้225ซึ่งมันก็ประมาณ1,000 กว่าบาทแต่ของปลอมในเน็ตเยอะครับ ซึ่งไม่กี่ร้อยผมกลัวแบตมันระเบิดประเด็นตรงนี้แหละอยากได้ของถูก แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยได้ใช้แต่กลัวชาร์จแล้วมันจะระเบิดมันไม่คุ้มกัน ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าเนี่ยเราจะซื้อไอ้ถูกๆสักเครื่องนึง แล้วก็พกไว้ติดตัวสำหรับโทรเข้าโทรออกแค่นั้นพอเพราะผมมีความเชื่อลึกๆว่าถ้า ไม่ได้โทรมาไม่ใช่เรื่องด่วนไอ้พวกไลน์มาพวกเฟซมาไม่ช่างด่วนนะครับคือถ้าด่วนแล้วเขารอไม่ได้เดี๋ยวเขาจะโทรหาเรา ดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยบางทีก็เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งนะ เวลาเช่นเราไปส่งลูกแล้วต้องนั่งรอลูกเล่นจนกลับบ้านเนี่ยก็มือถือทิ้งไว้ในรถแล้วก็พกไอ้ตัวโนเกียราคาถูกอันเนี้ยไป ไว้สำหรับโทรเข้าโทรออกซึ่งถ้าแค่โทรเข้าโทรออกคงไม่หยิบขึ้นมาดูอะไรแล้วนะครับผมเชื่อแบบนั้นก็อยากได้ความรู้สึกแบบเมื่อวานกลับมาจริงๆคือว่าเฮ้ยเราไม่มีสมาร์ทโฟนว่ะโคตรสบายเลยนะครับแต่เรามีหนังสือเล่มนึงที่เรา เอาไปอ่าน ก็เลยค่อนข้างจะเชื่อมากเลยครับว่า ความอ่อนเพลียของคนเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เกิดจากการทำงานที่มีความเครียดหรือการทำงานที่หนักเกินไปครับแต่การใช้สมาร์ทโฟนเนี่ย มันทำให้เกิดความล้านะครับแล้วก็สมองมันทำงานหนักเกินไป รวมไปถึงผมเชื่อนะครับน้อยคนเนี่ย ไม่ค่อยได้ฝึกเรื่องของศาสตร์การผ่อนคลาย คือถ้าเราใช้มันเต็มที่แบบเนี้ยถามนิดนึงเรามีเวลาพักกับตัวเราบ้างหรือเปล่าหรือพอวางเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อปรากฏว่าสมองทั้งวันไม่ได้พักเลยครับแม้กระทั่งจะนอนเนี่ยเขาบอกว่า1ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยโอ้โหคนเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่เลยนะผมให้ประมาณสักไม่ต่ำกว่า 70% เนี่ยต้องเปิดโทรศัพท์มือถือดูก่อนนอนอย่างน้อย1ชั่วโมงอ่ะคือก่อนนอน1ชั่วโมงน่าจะต้องเปิดโทรศัพท์มาดูละ ซึ่งผมเคยเป็นแต่ปัจจุบันผมไม่เป็นละผมเอาโทรศัพท์ทิ้งข้างล่างเพราะว่า ผมเชื่อว่าการนอนที่มีคุณภาพเนี่ยทำให้การทำงานในวันพรุ่งนี้มันก็จะมีคุณภาพไปด้วย ก็เลยพยายามแล้วก็กำลังตัดสินใจว่าเนี่ยจะลองวิธีแบบนี้ดูก็คือซื้อไอ้มือถือถูกๆมาตัวนึงไว้โทรเข้าโทรออก แล้วใช้พกติดตัว คือถ้ามันไม่มีเรื่องด่วน ก็ไม่มีจริงๆนะนอกจากเขาโทรมาผมเชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับคือมันเป็นแบบนั้นถ้าด่วนก็ว่ากันไปด่วนก็อาจจะกลับไปในรถมีใคร notify ส่งพวก ข้อมูลสำคัญอะไรมาให้เราหรือเปล่านะครับก็กำลังตัดสินใจดูแล้วเดี๋ยวถ้าผลเป็นยังไงจะเล่าให้ฟังก็คือว่าช่วงหลังผมพยายามจะใช้โซเชียลมีเดียให้มันน้อยลงนะครับเพราะรู้สึกว่า มันดูแล้วมันเบื่อแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรมากมายเท่าไหร่ นะครับก็คือใช้อาจจะแค่โพสต์ข้อความ อ่านไลน์นิดๆหน่อยๆแล้วก็วางก็อาจจะต้องแบ่งเวลานะครับแต่ก็กำลังรู้สึกว่า มันดีจริงๆนะครับในวันที่เราไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับก็ ฝากไว้ที่หนึ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายสมองไม่ล้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast นะครับขอทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัยพฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้สวัสดีครับ